ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปรินแก้ววัชรพล ปรินไปเจออันนึงมาเป็นคอมเมนต์หนึ่งอ่ะปรินจำไม่ได้ว่าในคลิปไหนนะคะ เขาคอมเมนต์เอาไว้บอกว่า ตอนที่เขาบวชนะ ตอนที่เขาบวชเนี่ย แค่บวชเรียนตามอายุปกติอะค่ะ เสร็จแล้วก็มีพระอาจารย์เล่าให้ฟังบอกว่า เคยมีพระมาบวชรูปหนึ่ง แกก็บวชของแกมาตลอดนะ จะกี่พรรษาก็ไม่รู้อะ ทีเนี้ยมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาทำบุญที่วัดประจำเลย โยมสาวๆเนี่ยมาทำบุญที่วัดประจำเลย ตอนแรกพระรูปเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ แต่อยู่ไปอยู่มามีอยู่พักหนึ่งอะ ท่านเริ่มเห็นผู้หญิงคนนี้สวยขึ้นเรื่อยๆ มีความต้องใจมากขึ้น มีความมันเกิดผุดอารมณ์ความรู้สึกพึงพอใจขึ้นมาในใจมากขึ้นทุกวันทุกวัน ผู้หญิงก็คนเดิม แต่ทำไมมันสวยขึ้น มันอยากจะสัมผัส อยากจะรู้จัก มันใจมันเริ่มไขว้เขวไปในทางนี้ ผู้หญิงก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะ ปรากฏว่าพระรูปนี้ทำอะไรรู้ไหมคะ ขอปลีกวิเวก ไปธุดงค์ ไปเข้าป่า ตัดปัญหาตัดไฟแต่ต้นลม เลิกมอง เลิกเห็น เลิกเจอโยมผู้หญิงคนนี้ ขอไปอยู่นู่นเลยในป่าธุดงค์ไปเลย ออกธุดงค์บอกเหตุผลพระอาจารย์ หายไปหลายเดือนเลยค่ะ จนใจเขาหมดความรู้สึกตรงเนี้ย เขาถึงกลับมา แล้วหลังจากนั้นเห็นผู้หญิงคนเนี้ยก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย นี่เป็นตัวอย่างไม่รู้จริงไม่จริงนะ แต่ปรินอ่านแล้วปรินรู้สึกว่านี่แหละ ผู้ที่จิตมีกำลังเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองได้ พอใจมันเริ่มรู้นี่แสดงว่ามีสตินะคะ มีสติตามจิตตัวเองทัน ไม่ปล่อยให้มันแบบ มันมีแวบแรก คุณเคยปิ๊งใครไหม ปิ๊งเนี่ย มันมีแวบแรกปุ๊บ คุณรู้แล้วว่ามันจะผิด ถ้าคนปกตินะคะ จิตไม่มีกำลังหรือทนแรงกรรมเดิมไม่ไหวอ่ะ มันจะไหลละ ไปตาม ไปตาม แล้วมันจะเริ่มแบบ พอพลาดปุ๊บ มันจะรู้สึกว่าไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมวันนั้นไม่รู้ผีหาซาตานอะไรมันสิงใจอ่ะ มันถึงทำลงไป ถูกไหมคะ พวกเราเคยเจอปรินเคยเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะใจมันไม่มีสติไม่มีกำลัง แต่เรื่องเล่าของพระรูปนี้เนี่ย พอท่านเริ่มเห็นสีกาสวยขึ้น มันแปลกแล้วมันใจมันมีละ มันเริ่มมีเยื่อใยละนะคะ แกออกธุดงค์เลย ไม่เจอ ไม่เห็น ตัดออกไปจาริกแสวงบุญแล้วของแก จนใจไม่รู้สึกอะไรแล้วกลับมา มาเห็นผู้หญิงคนเดิม ไม่เกิดอารมณ์พึงพอใจนั้นอีกแล้ว นี่คือผู้พลิกชะตาตัวเอง แล้วจบกรรมให้ผู้หญิงด้วย สมมุตินะ สมมุติเฉยๆนะ นี่คิดเล่นๆ ผู้หญิงและผู้ชายคู่เนี้ย หญิงชายคู่เนี้ย อาจจะเคยมีพันธสัญญาเก่ากรรมเดิมนะคะ ที่เคย ต้องเสวยบุญเสวยกรรมคู่กันเนี่ย พอมาพบชาติเนี้ย ฝ่ายชายที่มาบวชเนี่ย อาจจะตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากเข้าสู่การปฏิบัติจิตปฏิบัติตนใช่ไหม ชาตินี้เกิดมาได้บวช แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยมีพันธสัญญาค่ะ ว่าจะต้องมาเจอกันพบกันเป็นคู่กัน อธิษฐานเป็นคู่กัน แต่จิตดวงนี้ที่มาเกิดเป็นชายในชาตินี้อาจจะไม่อยากมีสัมพันธ์คู่กรรมคู่กันแล้ว อาจจะอยากจะหลุดจากเกมแล้วเนี่ย แต่ฝ่ายหญิงยังตามมา มันเป็นด้วยแรงกรรมนำมาเจอกันนะคะ แต่ฝ่ายชายด้วยปณิธานที่ตั้ง ชาตินี้ได้บวชแล้ว ไม่อยากจะกลับไปข้องแวะในเรื่อง โลกแบบมนุษย์กามทั่วไปแล้ว มีกำลังจิตมากพอ มีสติรู้ตัวทันตั้งแต่ต้นลม ตัดไฟแต่ต้นลม จบกรรมให้ผู้หญิงคนนี้ เพราะถ้าไปมีสัมพันธ์แล้วไม่ยอมสึกไปก่อนใช่ไหมคะ มีสัมพันธ์ผู้หญิงก็ติดกรรมอีก อาจจะเป็นรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักที่ตามภพตามชาติเป็นคู่ครองกันมา สัญญาร่วมกันเคยสาบานรักฉันและเธอจะรักกันทุกภพทุกชาติไป ผู้หญิงก็ตามมาตามแรงกรรมปกติเลยค่ะ แต่ผู้ชายถ้าสมมตินะ ทางเลือกที่หนึ่ง ถ้าเขามีสติแต่เขายังไม่หมดกรรม เขายังไม่สามารถมีจิตหันหลังกลับหลังหันได้อะ เขาอาจจะสึก แล้วก็ไปคบหากับผู้หญิงคนนั้นเป็นคู่กันต่อ แต่ก็ไม่หมดกรรมถูกไหม คนไปเป็นคู่กันเนี่ย มันจะต้องมีทั้งดีทั้งชั่วทั้ง รักทั้งเกลียดกันอยู่แล้วในชีวิตคู่ ไปมีลูกมีเต้ามีการงานสร้างสัมพันธ์กรรมต่อ ก็ได้หนึ่งนะ ผู้หญิงก็ไม่ได้ติดกรรม แต่ผู้ชายก็สึกไปมีคู่ถูกไหมคะ กับประเด็นที่สอง ถ้าชายนี้ไม่สึก เสร็จแล้วไป มีอะไรกับสีกา ทั้งๆที่หญิงคนนี้ก็ตามมาเป็นคู่กรรมปกติ แต่ดันมาติดกรรมตรงนี้ ดันมามีสัมพันธ์กับสมณะเพศ อาจจะเป็นกรรมที่หนักขึ้น เนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่ามนุษย์เรามีฟรีวิลอะ มีทางเลือกเสรีในชีวิตเนี่ยจริงค่ะ แต่มันจะมีทางเลือกแบบเป็นร้อยๆเส้นทางเลย เส้นทางแรกออกจากสมณเพศไปแต่งงาน เส้นทางที่สองไม่ออกแต่มาเป็นคู่กัน เส้นทางที่สาม ไม่เอา ไปธุดงค์แล้วค่อยกลับมาหมดกำลังสัญญาแรงกรรมต่อกันแล้ว ตัดภพตัดชาติเรื่องการเป็นคู่กัน เห็นไหมเนี่ย3เส้นทางแล้ว เลือกเส้นทางไหนชีวิตเปลี่ยนทันที เลือกเส้นทางไหนชีวิตก็ไปทางนั้นเลยเนี่ยโชคชะตามันไม่ได้กำหนดมาเส้นเดียวค่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์ถึงให้เราฝึกสติ เพื่อเราจะตามจิตทันเหมือนพระรูปนี้ ฝึกสติรู้ไม่พอนะ ทุกคนเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ ต้องมีพลังจิตด้วยค่ะ ที่จะพาตัวเองออกจากปัจจัยแวดล้อม ฝืนใจ ฝืนสภาวะแวดล้อม เลือกสิ่งที่ถูกจริงๆ ให้กับตัวเอง ตัดกรรมให้ผู้หญิงด้วย ตัดกรรมให้ตัวเองด้วย พลังจิตตานุภาพหรือการกรรมฐานนะคะ อันนี้ปรินก็ไม่เข้าใจกรรมฐานแท้หรอกนะ อาจจะมีคนที่เก่งด้านนี้ก็อาจจะมาคอมเมนต์นู่นนี่ ปรินไม่ใช่สายปฏิบัติ ปรินเป็นสายคิดวิเคราะห์ตามหลักการชีวิตประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ รู้อย่างเดียวค่ะว่าการทำสมาธินะคะ หรือว่าการที่เราฝึกจิตให้มีกำลังไม่ย่อท้อเนี่ย การกำหนดจิตไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยนะคะ หรือตามจิตเราทันน่ะ เราไปห้ามไม่ให้คิดไม่ได้ แต่ก่อนเป็นนั่งสมาธิแล้วเป็นแบบทำไงให้ไม่คิดวะ ไม่เห็นมันจะสงบตรงไหนเลย ก็เพิ่งรู้ว่าก็แค่ตามอย่างเงี้ย ตามให้รู้รู้ตัวค่ะ การรู้ตัวเนี่ยมันทำให้เราไม่ขาดสติ พอไม่ขาดสติอะค่ะ เราจะไม่เลือกตามแรงกรรมเก่า ถ้าเรามีสติเราจะตามตัวเองทัน แค่ตามดูความคิดตัวเองทันนะ เรารู้ตัวเองว่าเรากำลังคิดอะไร เรากำลังพูดอะไร มันไม่ได้พูดโดยขาดสติ มันไม่ได้ทำไปตามแบบอัตโนมัติ ตามแรงกรรมเดิมอะ มันทำด้วยสติ มันเป็นผลของการตามดูจิตตัวเอง ส่วนกำลังอะค่ะ พอฝึกไปเรื่อยๆ เหมือนหลวงพ่อวิริยังบอกว่า ฝึกจากคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิจิตจะมีกำลัง ปรินชอบคำนี้มากเลยอะ ชอบคำว่าจิตมีกำลัง เพราะว่าเราใช้พลังจิตใต้สำนึกใช่ไหมคะ เรารู้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าจิตใต้สำนึกมีพลัง มีกำลัง แต่เราอะบังคับให้จิตเราส่งคำสั่งที่ถูกต้องลงจิตใต้สำนึกไม่ได้ แล้วเราก็ไม่มีกำลังพอที่จะเลือกทำ เลือกพูดเลือกคิดสิ่งที่มันจะส่งผลด้านดีด้านบวกด้านแก้ไขชีวิตได้ มันอดไม่ได้มันคันไม้คันมือ ไม่มีกำลัง แต่ถ้าฝึกจิตจะมีกำลัง ฉะนั้นพอเราได้รับคำแนะนำปุ๊บนะคะ เราจะมีกำลัง เราจะ ฝืนใจตัวเองได้ เราอาจจะไม่ชอบแต่เราจะต้องทำให้ได้ มีวินัย อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวินัย เราจะตัดสินใจ เราจะมีพลังมุ่งมั่นนะคะในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ เราจะฝึกนิสัยใหม่ของเราแบบนี้เราจะไม่หลงไหลไปตามกิเลสที่จะพาเราสุขชั่วคราวแต่ทุกข์ถาวรไม่เอามีสมาธิปัญญามากพอที่จะพิจารณาได้นี่แหละที่มันจะแก้กรรม สิ่งที่พูดในวันนี้นำเสนอในวันนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะคะในเชิงของแนวคิดเนาะเอาไปเป็นแนวคิดว่า มันจะช่วยเราได้ไหมในการที่เราจะสร้างพลังจิตนะคะเลือกเส้นทางที่ ดีกับชีวิตเราจริงๆเพื่อที่ว่ามันจะได้เปลี่ยนโชคชะตาเส้นกรรมของเราได้นะขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุรุในตัวเองด้วยนะคะขอบคุณปัญญาญาณขอบคุณพลังสติพลังปัญญาพลังสมาธิ ขอบคุณที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีสติตามตัวเองทันตามทันไม่พอค่ะต้องมีกำลังจิตในการเลือกเส้นทางอันดีงามต่อชีวิตในภายภาคหน้า ไม่ใช่แค่เพียงในภพชาตินี้แต่หมายถึงทุกภพทุกชาติตราบสิ้นอายุขัยตราบเข้าพระนิพพาน ตัดกรรมตัวเองไม่พอค่ะยังอาจจะช่วยตัดกรรมบรรเทาทุกข์ให้คู่กรรมคู่เวรคู่บุญคู่คุณของพวกเราด้วยนะคะ